คำถามเกี่ยวกับครอบครัวครับอาจารย์ พ่อป่วยจะให้ลูกสาวหรือว่าลูกชายในการที่จะดูแลพ่อที่ติดเตียงดีกว่าครับ ในเรื่องการต้องดูแลอาบน้ำเห็นเอาเราะห์ด้วยครับอาจารย์
พี่น้องสำหรับพ่อเนี่ยนะลูกชายต้องมีบทบาทที่สำคัญ ถ้าเกิดว่ามีลูกชายอันนี้เป็นหน้าที่ของลูกผู้ชายเลยนะครับลูกผู้หญิงดูแม่ ลูกผู้ชายดูพ่อนะครับแม้กระทั่งถ้าหากว่าพ่อเนี่ยสิ้นชีวิตเป็นหน้าที่ของลูกผู้ชายนะที่จะต้องอาบน้ำคือต้องเป็นผู้ชายด้วยกันเนี่ยนะครับถ้าลูกจะอาบน้ำก็ลูกก็เป็นผู้ชาย ลูกผู้หญิงไม่ไม่ไม่อนุญาตนะครับถ้าตายไปแล้ว ถ้าแม่ปั๊บก็เป็นผู้หญิงด้วยกันอาบน้ำมายัดให้แก่ผู้หญิงแล้วก็ถ้าเป็นลูกก็เป็นลูกสาวอาบน้ำให้แก่แม่ยกเว้นสามีภรรยาเท่านั้นแหละที่ว่าเป็นต่างเพศแล้วก็อาบน้ำมายัดได้ ส่วนการป่วยที่พ่อและแม่เนี่ยป่วยติดเตียงนะถ้าเป็นแม่ลูกสาว ทำหน้าที่ถ้าเป็นพ่อและให้ลูกชายทำหน้าที่นะครับวัลลอฮุอาลัมครับ